สวัสดีครับ วันนี้ทางลองรีวิวนะครับก็จะมารีวิวหูฟังไร้สาย TrueWireless นะครับจากทางแบรนด์ Jabra นะครับผมในรุ่นใหม่นะครับก็คือรุ่น Elite สอง แล้วก็ Elite สาม นะครับซึ่งรอบนี้นะครับทาง Jabra เอาเข้ามาพร้อมกันทั้ง สอง รุ่นเลยนะ ซึ่งทาง Elite สาม ตัวขวามือเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ขาย global ทั่วไปเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวของ Elite สอง ตัวนี้นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับซึ่งทำมาจำหน่ายในประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นนะครับผมโดยทั้ง สอง รุ่นเนี่ย driver เหมือนกันฟังก์ชันบลูทูธทุกอย่างเหมือนกันนะครับแต่จะมีบางฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆนะครับที่ต่างกันนั่นเอง โดยตัว Elite สอง นะครับราคาในไทยจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ ส่วนตัว Elite สาม ขวามือเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม ซึ่งส่วนต่างทั้ง สอง รุ่นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะครับ แถมทั้ง สอง รุ่นนะครับก็ยังประกันศูนย์ไทยถึง สอง ปีเต็มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาขอเริ่มจากอุปกรณ์ภายในกล่องก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมแกะมาหมดแล้วก็คืออันดับแรกนะครับถ้าเป็นตัว Elite สองเนี่ยก็จะมีเป็นตัวกล่อง Elite สาม ก็เป็นกล่องชาร์จนะครับ เมื่อเปิดฝาขึ้นมาเนี่ยเราก็จะพบกับตัวหูฟังทั้ง สอง รุ่นเลยนะ แล้วก็สายชาร์จนะครับก็จะให้เป็นแบบสายชาร์จ Type C มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือจุกสำรองนะครับผมซึ่งจุกสำรองเนี่ยเขาให้ packaging มาดีมาก ซึ่งใน packaging เนี่ยก็จะมีเป็นไซส์ S และก็ไซส์ L นะครับผมส่วนไซส์ M จะอยู่ที่หูฟังเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการแกะของมันก็เป็นเหมือนสูญญากาศนะครับลอกออกมาอย่างนี้ได้นะครับลอกแล้วติดกลับที่เดิมได้ ซึ่งจุกที่เขาให้มาเนี่ยเป็นจุกคุณภาพสูงมากนะครับไม่ใช่จุกแบบกิ๊กก๊อกเลยนะเดี๋ยวผมออกมาให้ดูอันหนึ่งนะนี่ฮะจุกยางที่ทางของ Jabra ให้มานะครับอันนี้ก็จะตามสีเครื่องเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะมีสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลย ซึ่งจุกที่เขาให้มาเนี่ยฮะจะเป็นจุกแบบเกรดซิลิโคนเกรดสูงนะครับซึ่งที่ผมทดลองใช้ดูเนี่ยจุกเนี่ยมันไม่ค่อยเก็บฝุ่นเหมือนพวกจุกสีดำที่เขาแถมกันทั่วไปอ่ะไอ้พวกคราบขุยๆคราบฝุ่นเนี่ยมันไม่ค่อยมาติดตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวจุกเนี่ยเวลาใส่แล้วค่อนข้างที่จะมีความฟิตมากกว่าเหมือนดูดหูมากกว่าครับผมใส่นานๆแล้วจุกไม่ได้ดันหูแบบไม่ค่อยรู้สึกปวดเท่าไหร่นะแล้วก็จุกพวกนี้นะครับก็จะใส่สบายกว่าจุกทั่วๆไปแน่นอนนะครับอ่าต่อมานะครับเรามาดูตัววัสดุกันก่อนเลยนะครับวัสดุทั้งสองตัวเนี้ยเหมือนกันเดะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือทำจากพลาสติกทั้งคู่นะแต่เป็นพลาสติกที่เขาเก็บงานเนียนมากเลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นพอร์ตชาร์จแล้วก็เป็นฝาปิดนะครับด้านหน้าก็มีเป็นการปั๊มลึกลงไปคำว่า Jabra นะครับใต้กล่องนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ เมื่อเปิดฝาขึ้นมานะครับเราก็จะเจอตัว Elite สอง นะครับเนี่ยอันเนี้ยตัว Elite สอง นะครับสีดำ Elite สาม เป็นสีน้ำเงิน จุดเดียวที่ต่างกันเลยก็คือ Elite สอง ซ้ายมือ Elite สาม ขวามือนะครับสังเกตตรงขอบของหูฟังนะครับของ Elite สอง เนี่ยจะเรียบเป็นแผ่นเดียวกันไปเลย ส่วนตัว Elite สาม ตรงเนี้ยเขาจะเหมือนมีสันขอบๆเนี่ยขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมฮะแค่นี้เลยครับตัวหูฟังต่างกันแค่นี้เลยนะครับส่วนด้านหลังหูฟังจุกทุกอย่างนะครับเหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ฮะถ้าดูใกล้ๆนะครับนี่ฮะเหมือนกันเดะเลยนะครับแต่อันนี้ผมแค่หยิบมาคนละสีนะครับเพื่อให้สังเกตง่ายเท่านั้นเองนะครับส่วนเรื่องสเปคที่ทาง Elite สอง แล้วก็ Elite สาม ให้มานะครับตัวนี้ก็จะให้เป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสอง เรียบร้อยแล้วนะครับผมรองรับระบบ codec หรือว่าระบบเสียงนะครับรองรับแบบ aptX หรือ เอฟ เอ็กซ์ เรียบร้อยแล้วเช่นกันรองรับ Google Fast Pair ด้วยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ใช้ Android เวอร์ชันหก ขึ้นไปนะครับ Google Fast Pair เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ AirPods บน iPhone คือเมื่อเราหยิบหูฟังออกจากกล่องมาเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อแทบจะทันที และอัตโนมัติเลยนะครับผม ส่วนการกันน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ยังกันน้ำในระดับ ไอ พี ห้าสิบห้า นะครับผมป้องกันเหงื่อฝนละอองน้ำเนี่ยได้สบาย ใส่ออกกำลังกายกลางแจ้งเนี่ยถือว่าสบายหายห่วงนะครับ ก็ยังรองรับแอปของ Jabra Sound Plus ทั้ง สอง รุ่นเลย สามารถปรับ อี คิว ปรับลูกเล่นเสียงได้ผ่านแอปเลยนะครับ แล้วก็ส่วน driver ของหูฟังนะครับทั้ง สอง รุ่นตัวนี้ก็ยังให้ driver ในขนาด หกมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเหมือนกับรุ่นพี่อย่างตัว เจ็ดสิบห้า ที เลยนะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสบายใจและหายห่วงเรื่องคุณภาพเสียงได้เลย ส่วนการสั่งงานนะครับทั้ง สอง รุ่นนี้ก็ยังคงใช้เป็นแบบปุ่มกดแบบ physical เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เป็น touch screen เหมือนแบรนด์อื่นที่เขานิยมกัน รุ่นที่เป็น touch screen ที่ผมเคยเจอนะ เวลาเหงื่อมันหยดโดนตรงบริเวณสัมผัสเยอะๆเนี่ยบางทีปุ่ม touch screen มันลั่นเองครับมันคิดว่าเราไปกดจริงๆมันแค่น้ำไปโดนเฉยๆหรือว่าเหงื่อเราไปโดนเฉยๆแค่นั้นเองทาง Jabra ก็เลยตัดปัญหาโดยการใช้ปุ่มกดเหมือนเดิมดีกว่าค่อนข้างที่จะให้ความแม่นยำสูงกว่าด้วย และก็ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับยังรองรับระบบ fast charge นะครับเมื่อเก็บหูฟังลงกล่องชาร์จ สิบ นาที จะใช้หูฟังได้ หกสิบ นาทีเลยหรือ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองในกรณีที่หูฟังแบตหมดจากศูนย์เลยนะ แล้วก็ฟีเจอร์ Noise Insulation Fit นะครับผมหรือการออกแบบหูฟังเพื่อทำการตัดเสียงรบกวนด้วยตัวเองนะครับซึ่งทาง Jabra เนี่ยถือว่าใส่ใจมากนะครับเขาได้ออกแบบหูฟังแบบดีไซน์ใหม่ออกมานะรวมถึงจุกยางที่เขาให้อย่างที่บอกคือให้จุกยางคุณภาพมากทำให้เวลาเราใส่หูฟังไปในหูเนี่ยตัวเสียงภายนอกแทบจะไม่เข้ามาในหูเราเลยนะครับเหมือนเป็นการตัดเสียงรบกวนให้อัตโนมัติทันทีเมื่อเราใส่ตัวหูฟังเข้าไปในหูนั่นเองถึงแม้ตัว Jabra Elite สอง และ Elite สาม จะไม่มีระบบตัดเสียงรบกวนหรือ เอ เอ็น ซี มาให้นะครับ แต่อย่างที่บอกฮะการดีไซน์แบบนี้ให้จุกคุณภาพขนาดนี้นะครับ ตัวมันเองเนี่ยตัดเสียงรบกวนได้เงียบกว่าหูฟังบางแบรนด์ที่ให้ตัวระบบ Noise Cancel มาอีก อันเนี้ยผมขอชื่นชมและก็ทำได้ดีมากๆด้วย ต่อมานะครับก็คือฟีเจอร์พิเศษนะครับที่ทาง Elite สาม มีแต่ทาง Elite สอง ไม่มีนะ ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ สาม อย่างหลักๆด้วยกันนะครับผมอันดับแรกเลยคือโหมด Hear Through นะครับ โหมด Hear Through หรือ R Ambient Sound นะครับ คือการรับเสียงจากภายนอกเข้ามาในหูเรานั่นเอง โดยผ่านไมค์ของหูฟังนะครับ ทาง Elite สาม จะมีฟังก์ชันนี้นะครับ แต่ทาง Elite สอง เนี่ยจะไม่มีฟังก์ชันนี้นั่นเอง และก็การทำงานของ Hear Through ระบบนี้นะครับ ทาง Jabra Elite สาม ถือว่าทำได้ดีมากๆ เสียงที่เข้ามาในหูนะค่อนข้างที่จะมีความเป็นธรรมชาติสูงนะครับแล้วก็สองนะครับเรื่องของไมโครโฟนนั่นเอง ตัว Elite สาม นะครับจะมีไมโครโฟนมาถึง สี่ ตัวนะครับโดยแบ่งเป็นข้างซ้าย สอง ตัวแล้วก็ข้างขวา สอง ตัวนะ แต่ทาง Elite สอง เนี่ยจะให้ไมค์มา สอง ตัวนะครับโดยไม่แบ่งเลยนะครับจะมีไมค์อยู่แค่ข้างขวาข้างเดียว สอง ตัวเลยนะครับข้างซ้ายจะไม่สามารถใช้งานไมโครโฟนได้ ถ้าหากใครจะใช้งานข้างเดียวนะครับตัว Elite สาม ไม่ใช่ปัญหาครับคุณจะใช้งานข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ในข้างเดียว ถ้าคุณจะใช้งาน Elite สอง ข้างเดียวนะครับคุณจะใช้ได้แค่ข้างขวาเท่านั้นนะครับแล้วก็สามนะครับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวของ Elite สองเนี่ยและก็ Elite สามเนี่ยสามารถชาร์จหูฟังเต็มร้อยเนี่ยสามารถใช้งานหูฟังได้ถึง เจ็ด ชั่วโมงเหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่จุดต่างคือกล่องชาร์จนะครับกล่องชาร์จของเจ้า Elite สองเนี่ยจะสามารถชาร์จหูฟังกลับได้อีก สิบสี่ ชั่วโมง ส่วน Elite สาม จะชาร์จกลับได้อีก ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง นั่นหมายความว่า ตัวเคสบวกตัวหูฟังของ Elite สอง เนี่ยใช้งานรวมกันจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัว Elite สาม เนี่ยใช้งานรวมกันทั้งหูฟังและกล่องเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่ง Elite สาม จะมีความอึดของแบตมากกว่าถึง เจ็ด ชั่วโมงด้วยกัน อันนี้นะครับผมก็คงคิดว่าคงไม่มีใครใช้หูฟังแบบทีละ สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ อันนี้จริงๆแล้ว Elite สอง ก็เหลือๆนะ ถ้าเราใช้งานแค่ฟังเพลงอะ ต่อมานะครับเรื่องการใช้งานนะครับ อันดับแรกนะครับใช้งานง่ายๆเลย เราเปิดฝากล่องหยิบหูฟังออกจากกล่องนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะ ตัวบลูทูธเนี่ยมันจะขึ้นชื่อมาเลยฮะว่า Jabra Elite สองฮะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมหยิบตัว Elite สอง มาอ่ะกดปุ๊บรอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่เกิน ห้าถึงสิบ วิฮะมันก็จะเชื่อมต่อเลยเห็นไหมฮะเชื่อมต่อว่า Jabra Elite สอง ทันทีนะ แต่จริงๆก่อนหน้านี้ผมเชื่อมกับ Elite สาม ไปแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหูฟังไปเป็นตัว Elite สาม แทนนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ ผมเคยเชื่อม Elite สาม ทิ้งไว้แล้วนะครับ Elite สอง ก็เคยเชื่อมไปแล้ว ผมจะเปิด Elite สาม ขึ้นมา แล้วก็หยิบหูฟังออกนะครับ สังเกตดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ฮะประมาณ ห้า วิ มันก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติให้เลยนะครับ หลังจากหยิบหูฟังออกจากกล่องถ้าเคยเชื่อมไว้แล้ว ต่อไปนะครับก็จะสอนการใช้งานปุ่ม Control นะครับอ่าวิธีการใช้งานปุ่ม Control นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ กด หนึ่ง ทีเพื่อหยุดเพลง กดข้างขวาอีกหนึ่งทีเพื่อเล่นเพลงนะครับ กรณีเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะครับ กดข้างขวา สอง ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง นี่ฮะ ต้องการกลับเพลงเดิมกด สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม นี่ฮะ แค่นี้เลยนะครับ การเปลี่ยนเพลง pause play เพลง อันนี้จะอยู่ที่ข้างขวาทั้งหมดนะ ส่วนข้างซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็ลดเสียง ส่วนการลดเสียงนะครับ แตะค้าง กดค้างนะครับ ข้างซ้ายนี่ฮะ เสียงมันจะลด เดี๋ยวผมเอาแถบลงมาให้ กดค้างด้านซ้ายนี่ฮะ มันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปกดค้างข้างขวานะครับ จะเป็นการเพิ่มเสียง อ่า กดปุ๊บ เห็นไหมฮะ เสียงมันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัว Elite สาม นะครับ มันก็จะมีโหมด Hear Through เนาะ คือโหมดที่รับเสียงจากภายนอกเข้ามาในหูฟังนะครับ ง่ายๆนะครับ เรากดข้างซ้ายหนึ่งทีนะครับ เราจะได้ยินเสียงตุ้ม อันนี้มันก็จะเป็นการปิดนะ แล้วก็เรากดอีกทีนึงมันเราจะได้ยินเสียงแบบตึ้งแบบใสๆหน่อย อันนี้เป็นการเปิดโหมดรับเสียงนะครับ เสียงก็จะถูกดูดผ่านไมค์เข้ามาในหูฟังนะ แล้วก็จะสามารถใช้งานโหมดนี้ได้เลย ส่วนตัว Elite สอง นะครับ ฟังก์ชันที่ผมบอกไปข้างต้นเนี่ย มันจะทำงานได้เหมือนกันเป๊ะเลย คือสามารถกดได้เหมือนกัน แต่ให้สลับข้างนะครับกรณีเปลี่ยนเพลงเท่านั้น ปุ่มการใช้งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเปิดแอปของตัว Jabra Sound Plus ให้นะครับ ณ ตอนนี้ผมเชื่อมตัว Elite สามไว้อยู่ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมไปที่แอปนะครับ มันจะเป็นแอปสีเหลืองนะครับ ชื่อ Sound Plus นะครับ ถ้าเราโหลดเราโหลดว่า Jabra Sound Plus นะ มีทั้ง iOS และก็ Android เลย เมื่อเราเชื่อมต่อกับหูฟังแล้วเรากดเข้าไปในแอป อันนี้ผมเชื่อมกับ Elite สาม ไว้นะครับ อันนี้รอสักครู่หนึ่งนะ เมื่อตัวแอปมัน detect เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเจอหูฟังนะครับว่าเราเชื่อมต่อกับรุ่นอะไรไว้ เราเชื่อมกับรุ่น Jabra Elite สาม ไว้ แบตเตอรี่ข้างซ้ายข้างขวาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีโหมดเสียงต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นคำว่า Hear Through นะครับ คือเราเปิดรับเสียงจากภายนอกอยู่ เราจะกดตรงนี้หนึ่งทีเพื่อปิดก็ได้นะครับ นี่ฮะ กดหนึ่งทีเพื่อปิดก็ได้ กดอีกหนึ่งทีเพื่อเปิดก็ได้นะครับ กรณีที่เราไม่ได้เปิดผ่านแอป หรือว่าเราจะเปิดปิดผ่านตัวแอปตรงนี้ก็ได้เลยเช่นกันนะครับ แล้วก็โหมดเสียงต่างๆตรงนี้ผมบอกเลยนะครับว่าทำได้จริงนะครับ เรากดเพิ่มเบสคือเสียงเบสมาจริงๆนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะไปทดสอบการ delay นะครับผมจะบอกก่อนนะครับหลังจากการทดสอบเนี่ยผมจะใช้ตัว Elite สาม เป็นหลักนะครับยกเว้นการทดสอบไมค์นะที่จะทดสอบไมค์ทั้ง สอง รุ่นทั้ง Elite สอง แล้วก็ Elite สาม ตัวนี้ทั้ง Elite สอง และ Elite สาม ใช้ driver ตัวเดียวกันขนาดเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันนะครับเสียงจะออกมาเหมือนกันเดะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test อันนี้ไมค์ก็เป็นของตัว Jabra Elite สอง นะครับ น้ำเสียงเป็นไงกันบ้าง อันนี้ก็ลองฟังกันดูเลยนะ อันนี้ผมก็ใช้งานอยู่ในห้องปกติห้องปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ เป็นไงกันบ้างครับ ลองรับฟังกันดูเลย ฮัลโหล test หนึ่ง สอง ฮัลโหล test หนึ่ง สอง เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้เป็นเสียงที่มาจากเจ้าตัวหูฟัง Jabra Elite สาม นะครับผม เสียงไมค์เป็นไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็ลองฟังกันดูเลยนะ อันนี้ผมคุยอยู่ในห้องปกตินะครับ ห้องที่ผมอยู่เลยไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่พัดลมเสี่ยวมี่เปิดอัดตัวข้างๆ แค่ตัวเดียวนะครับ
ฮัลโหล test หนึ่ง สอง ฮัลโหล test หนึ่ง สอง เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับ เป็นเสียงที่มาจากไมค์ของหูฟังเจ้าของ Jabra Elite สอง นะครับ เสียงเป็นไงกันบ้าง อันนี้ลองรับฟังกันดูเลยนะ อันนี้ก็อยู่ในบริเวณสี่แยกนะครับ ก็จะมีรถออกไปไปมานะครับ ก็จะมีป้ายรถเมล์อยู่ใกล้ๆ ผมจะลองนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง ฮัลโหล test หนึ่ง สอง ฮัลโหล test หนึ่ง สอง เสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นเสียงไมค์ของเจ้าตัว Jabra Elite สาม นะครับผม อันนี้ผมคุยอยู่บริเวณริมฟุตบาทนะครับ ก็จะมีเสียงรถขับผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณสี่แยกนะครับ มันก็จะมีเสียงรถเยอะผิดปกตินิดนึงนะ แล้วก็ลมเนี่ยไม่ได้แรงมากนะครับณจุดนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ ก็ลองฟังดูเลยนะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ฮัลโหล test หนึ่ง สอง อ่ะขอพูดถึงเรื่องไมค์ก่อนเลยนะครับ เรื่องไมค์เนี่ยตัว Elite สาม เนี่ยทำได้ดีอย่างชัดเจนมากนะครับ เนื่องจากว่าเขามีไมค์เป็นระบบดูโอคู่เนาะก็คือข้างละ สอง ตัวเลย การรับเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเคลียร์ใสนะครับ ซึ่งผมจะบอกก่อนนะครับว่าเวลาการใช้งานไมค์จริงๆแล้วเนี่ยไมค์ของ Elite สาม เนี่ยมันจะทำงานแค่ข้างเดียวเหมือน Elite สอง เลยนะครับ มันจะทำงานแค่ข้างข้างใดข้างหนึ่งเสมอนะ ส่วนอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันจะมีการทำการดูดเสียงจากภายนอกเข้ามาทำการหักล้าง เพื่อทำให้เสียงรบกวนเนี่ยลดลงนะครับหรือเรียกง่ายๆนะครับคือตัวไมค์เนี่ยมีระบบตัดเสียงรบกวนให้นะครับส่วนตัว Elite สองเนี่ยจะไม่มีตรงนี้นะครับเวลาเราอยู่ในสถานที่โล่งแจ้งเนี่ยเวลาเสียง noise เสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวเนี่ยตัวไมค์มันจะดูดเข้ามาหมดนะครับการรับของเนื้อเสียงเนี่ยก็จะรับได้ไม่ดีเท่าตัว Elite สาม ด้วยแต่ถามว่าโดยรวมเนี่ยถ้าใช้คุยในห้องธรรมดาเนี่ยผมว่า Elite สอง ก็สู้ได้นะครับสบายๆต่อมานะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องแนวเสียงนะครับอันนี้ขอพูดเรื่องแนวเสียงที่เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติเดิมๆเลยนะครับไม่ได้ปรับแต่งผ่านแอปนะเสียงของ Elite สาม และ Elite สอง เนี่ยให้เบสที่ลูกใหญ่มากนะครับแต่เบสเนี่ยไม่ได้มีแรงปะทะที่กระแทกมากนะครับทำให้ฟังได้สบายนะเบสเนี่ยลงได้ลึกมากมิติเบสทำได้ดีโคตรผมว่าสูสีกับตัว เอช วัน ได้เลยอะส่วนเสียงร้องนะครับเสียงกลางเนี่ยเหมือนจะถูกลดลงมานิดนึงนะไม่แบบไม่ได้ peak มากมีความเคลียร์มีความใสในเนื้อเสียงกลางอยู่ระดับหนึ่งนะครับทำให้เสียงกลางเนี่ยเวลาเราเปิดเสียงดังๆเนี่ยเสียงกลางมันไม่ได้พุ่งเด่นหรือนำปรี๊ดขึ้นมานะทำให้เราแบบไม่รู้สึกรำคาญเวลาเปิดเสียงดังๆด้วยตรงนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะครับอันนี้ผมชอบส่วนเรื่องเสียงแหลมนะครับตัวนี้เสียงแหลมทอดไปได้ไกลนะครับมีความฟรุ้งฟริ้งกุ้งกิ้งปลายเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับตามสไตล์เสียงแหลมของ Jabra เลยตัวนี้ถือว่าทำมาได้เคลียร์ได้ใสมาก โทนเสียงทั้งหมดเนี่ยจะออกในโทนของ balance นะครับผม แต่ความ balance เนี่ยจะมีเบสที่มีเป็น Impact ที่หนักแน่นอยู่นะ แล้วก็เวทีเสียงหรือ stage เสียงนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในทางกลางๆไปทางกว้างนะ ไม่ได้แคบไม่ได้กลางจ๋า แต่มันก็แบบเหมือนจะกลางอะแต่ก็ออกไปทางกว้างๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะ ให้ feeling ในการฟังที่แบบเหมือนเราฟังอยู่เหมือนฟังดนตรีสดในโถงใหญ่ๆอะเหมือนเหมือนห้องโถงกว้างๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า feel มันก็จะออกประมาณอย่างนั้น ฟังสบายนะครับตัวนี้ไม่มีอุดอู้นะครับฟังนานๆได้นะครับผมฟังนานๆเนี่ยห้าหกชั่วโมงเนี่ยสบายนะฮะฟังจนเกือบแบตหมดอะก็ไม่ได้รู้สึกอุดอู้หรืออึดอัดของตัวเสียงในการฟังเพลงเลยนะครับ แต่ถ้าใครชอบเพลงแบบแนว อี ดี เอ็ม แนวกระแทกกระทั้นแนวร็อกก็สามารถกดเพิ่มเบสหรือเสริมเบสได้นะครับใน อี คิว ที่เขามีให้เลยนะ อันนี้บอกเลยว่าโหมด อี คิว ที่เขาให้มาทำได้จริงนะครับ กดเพิ่มเบสเนี่ยเบสมาจริงๆแบบมาจ๋าเลยอะแต่ stage ก็จะแคบลงนะครับ การสั่นปลายของเสียงเบสเนี่ยจะมีความสั่นมากขึ้น อารมณ์ให้ feel เหมือนเราไปยืนหน้าตู้ลำโพงอะแล้วเวลาเบสมันจะหดตัวกลับ แล้วมันจะมีเสียงสั่นๆของอ่าของตัวดอกลำโพงอะประมาณนั้นเลย feel เบสจะทำได้ประมาณนั้น แต่ถ้าเราปรับ อี คิว เป็นเสียงพูด ผมเคยใช้ในตอนดูหนังนะครับ เปิดโหมดธรรมชาติเลยอะโหมดเดิมๆ กับโหมดเสียงพูดเนี่ยฉากที่เป็น sound effect เนี่ยตัวเอฟเฟกเนี่ยจะถูกลดทอนลงมาเล็กน้อยนะครับแล้วเสียงพูดเนี่ยจะเด่นชัดอย่างชัดเจนมากๆ ตัวนี้ผมเลยการันตีเลยฮะว่าแอปของ Jabra Sound Plus ทำได้ดีจริง อาจจะปรับจูนไม่ได้เหมือนพวกรุ่นพี่ เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้า พวกนั้นเขาจะปรับแบบเป็นกราฟได้แบบละเอียดมาก แต่ไอ้พวกเนี้ยเขาจะเหมือนมี fix มาให้แล้วนะครับ ก็เข้าใจฮะด้วยค่าตัวที่ไม่ถึง สามพัน แล้วได้ฟีเจอร์แบบเนี้ยแล้วทำได้จริงนะ ผมว่าโอเคแล้ว เพราะว่าอย่างหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยมีแอปมาให้แต่ปรับ อี คิว ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีนะครับในราคาประมาณนี้ด้วย ส่วนเรื่องการเล่นเกมนะครับ อันนี้ด้วยบลูทูธ ห้าจุดสอง นะครับ ก็ตาม step ครับ การ delay เนี่ยผมไม่ได้รู้สึกเลยนะครับ ถ้าเล่นแบบไม่จับผิดก็คือเล่นได้สบายๆ อาร์ โอ วี นี่ไม่มีผลนะฮะ แต่ถ้าเล่น Call of Duty เนี่ย ฉากที่มันชุลมุนจริงๆอะชุลมุนแบบโอ้โหแบบศัตรูทั้งซ้ายทั้งขวารุมกันยิงช่วยกันยิงกับเพื่อนอย่างเงี้ย จะรู้สึก บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่น้อยมากๆไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ตรงนี้แบบรู้สึกนิดนึงอ่ะเหมือนพวกก็เหมือนพวกหูฟังที่ใช้ ห้าจุดสอง ทั่วไปก็มีความรู้สึกบ้าง แต่ถ้าการดูหนังดู YouTube ดู Netflix Disney Plus เนี่ยอันเนี้ยผมไม่พบความ delay แต่อย่างใดนะครับ ภาพและเสียงไปตรงกันนะครับ ถือว่าดูได้เพลินๆฮะลื่นไหลสบายฮะอันนี้ชอบ ส่วนเรื่องความสบายในการสวมใส่นะครับผมว่าใส่สบายนะครับสำหรับ in-ear ด้วยน้ำหนักที่เบาด้วยฮะแล้วก็การออกแบบเนี่ยทำให้ทำให้การใส่เข้าไปแล้วเนี่ยหูฟังไม่ได้ยืดออกมาจากหูเยอะเหมือนรุ่นอื่นๆ หรือว่าแบรนด์อื่นๆนะครับทำให้เวลาเราวิ่งหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นกิจกรรมในสาธารณะเนี่ยเราจะไม่มานั่งพะวงฮะว่าหูฟังมันจะหลุดหรือไม่หลุดอะไรประมาณนี้นะครับ ถึง Jabra Elite สอง และ Elite สาม จะเป็นรุ่นน้องนะครับ ใน rate ราคาไม่เกิน สามพัน แต่ก็สู้รุ่นพี่อย่างพวก เจ็ดสิบห้า ทีได้สบายนะครับ อาจจะแบบไม่ได้สู้เรื่องฟีเจอร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องเสียงเนี่ยคือสบายหายห่วงเลยนะครับ หลายคนอาจจะเกิดความลังเลนะครับว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยจะเลือก Elite สอง หรือ Elite สาม ดี อย่างนี้ผมเลือกให้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ใครที่จะหาหูฟังไว้แค่ฟังเพลงดูหนังเล่นเกมนะครับไม่ได้เน้นโทรไม่ได้ใส่ออกกำลังกายหนักใส่แค่วิ่งในบ้าน หรือบางทีออกกำลังกายเบาๆ แค่ cardio เบาๆที่บ้านอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าจบแค่ Elite สอง ก็พอครับ แค่นี้มันก็เหลือเฟือแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกฮะเสียง Elite สอง และ Elite สาม เสียงเหมือนกันเดะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต่างแค่ฟีเจอร์ในการใช้งานบางจุดเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยพี่ผมแบบคุยโทรศัพท์ด้วย ชอบใส่วิ่งหรือออกไปใช้งานภายนอกด้วย อันนี้ผมต้องเชียร์เป็น Elite สาม เป็นหลักนะ เนื่องจากว่า Elite สาม ก็จะมีโหมด Hear Through คือรับเสียงจากภายนอกเข้ามาเนาะ กรณีเราไปใส่วิ่งสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราวิ่งบนริมฟุตบาทแล้วมีจักรยานปั่นมาข้างหลังเนี้ยก็อาจจะแบบกดกระดิ่งแล้ว แล้วเราใส่ Elite สอง แล้วเปิดเพลงอยู่อาจจะไม่ได้ยินตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ Elite สาม แล้วเปิดโหมด Hear Through ไว้ แล้วก็จะได้ยินเสียงกระดิ่งมาจากข้างหลัง แล้วก็จะรู้แล้วเฮ้ยเออมีรถมานะ แล้วก็จะได้หลบได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็เหมือนเป็น safety ของตัวเรานั่นเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของไมโครโฟนที่รับเสียงได้ชัดและเคลียร์มากขึ้นด้วย ถ้าใครจะใช้แบบครบฟีเจอร์ก็ไป Elite สาม ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยผมไม่ขอมายกหรือพูดถึงแล้วกันนะ เนื่องจากปัจจุบันแล้ว TrueWireless หลายๆค่ายเนี่ยส่วนมากคนที่ใช้นะครับก็จะใช้วันหนึ่งประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงไม่ได้เต็มร้อยอยู่แล้ว โดยทั้งคู่เนี่ยทั้ง สอง รุ่นเลยเนี่ยมันสามารถใช้งานได้แบบ สอง วันสบายๆเลย ก็สรุปง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ไมค์ชัด มีระบบรับเสียงจากภายนอกก็มา Elite สาม แต่ถ้าใครแค่ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมก็ Elite สอง แค่นี้ก็เหลือแล้วครับ อย่างที่บอกฮะราคา Elite สอง อยู่แค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ Elite สาม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนต่างกันแค่ เจ็ดร้อย บาท และทั้ง สอง รุ่นได้ประกัน สอง ปีเหมือนกันนะครับจากทางศูนย์ไทย อันนี้สบายใจหายห่วงได้เลย ส่วนหากใครสนใจซื้อ Jabra Elite สอง และ Elite สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็จะปักหมุดไว้บนคอมเมนต์บนสุดนะ แล้วก็ขอขอบคุณทางร้าน RetinaTH ด้วยนะครับ ที่ส่งเจ้า Elite สอง และ Elite สาม มาให้ทางผมได้เล่นนะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้ผมได้เล่นมาประมาณอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ ชั่วโมงแล้วล่ะ แต่จริงๆแล้วผมเล่นแค่ Elite สาม เป็นหลัก Elite สอง เนี่ยเล่นแค่ประมาณวันแรกประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงฮะ เสียงมันเหมือนกันเด้เลย ผมก็เลยทำการถามไปทางศูนย์ของ Jabra Thailand ด้วย เขาก็บอกว่า อ๋อ driver มันเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ต่างแค่ฟีเจอร์นิดๆหน่อยๆอย่างที่ผมบอกไปเลย ผมก็เลยบอกโอเค งั้นผม test แต่ Elite สาม อย่างเดียวเลยแล้วกัน ก็เลยออกมาเป็นข้อสรุปในวันนี้นั่นเอง ยังไงคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางลองรีวิวด้วยนะครับ ยังไงก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ